สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับ เบิดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งนะครับ เอา คลิปนี้ยังอยู่กับเจ้าด่วนข้าวล้มครับ ศุภกรเจริญการช่างนะครับ ไม่แกะกล่อง โอ้ แล่นหม่ำดีบ่ขนาดครับพี่น้อง โอ้ เสียงเทอร์โบนี่สุดๆ ครับ หอนดีบ่ขนาด บ่หอนแต่ยามดับเครื่อง อ้าว ดูข้าวกันหน่อย จอดต่อยาซะก่อนแล้ววะ อ้าว ต่อมานะ อ้าว ต่อยาเดียว ดุยกันต่อครับ ดุยกันต่อ ควันออกดังหอมๆ มันยาเจ้าของคือกันนี่ก็ได้ โอ้ สมกับฉายาด่วนข้าวล้มครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังบ่พ้อข้าวเมบปานใดครับ ลองเบิ่งข้าวยืนๆ ซะก่อน โอ้ มองหันล้มอยู่ตัวนี้ฮะ ขนาดข้าวยืนๆ ยังแล่นหม่ำมาขนาดพี่น้องเอ้ย ข้าวล้มซ้ำใด อ้าว ดันใส่กันกับพี่ศักดิ์ครับ พี่ศักดิ์อยู่มุมทางพู้น อ้าว พ้นอุ้มขึ้นไปเลยครับ เป็นตาเบิดไฮ่อยู่บ่ล่ะลูกเพ่ โอ้ ขนาดแล่นนำเด้พี่น้อง แล่นบ่ทัน แล่นนำรถเกี่ยวทันก็ประเสริฐแล้วเว้ยคน โอ้ มัมดีขนาดครับ อ้าวว่าแต่อย่าตกขุมกับปูคนนี่แม่ โอ้ยนั่นแซงละ โอ้รถก็แซงคนพี่น้องมาดิ โอ้จวดคักวะ ไปลูกพี่ไป โอ้ ครับ บ่ได้อยากซูมให้เบิ่งปานใดดอกครับอยากแล่นนำให้เบิ่งนั่นล่ะแต่มันไปบ่ได้มันน้ำหลายกระโดดเนาะ โอ้โห จัง ทั้งกับปวดบีแข้งเบิดบาดนี่คักบ่ โอ้ยเสียงหวานดีขนาดพ่อเอ้ย โอ้บ่เบิดดอกเด้อคือไห้นี่ คือจังสวดขึ้นหลายแล้ว เฮ้ยจะว่าจังไดลูกพี่เบิดหรือบ่เบิด โอ้ วู้มัมดีแท้วะ ไปแบบเนียนๆตา บ่มีเขาเหียเขาห้วยนะพี่น้องนะ บ่ทันขอบครับ เขาขอบมันก็สิเหียไปธรรมดาแหละของเหล็กฟาดเนาะ แต่ว่าเขานี่มันยังโอ้ยพอดีเกี่ยวพี่น้องประพึงประพึง คันสวดสวดมาใส่งอนละแปลว่าเต็มละเด้อลูกพี่นะ โอ้ จะแม่มันจับหลายสิเนาะ โอ้สวดอุ้มหม้อก้อละบาดนี่ โลกเพ พอดีละพอดี เอาขวดจักหน่อยแล้ววะ โอ้บ่ขวดเลยไปเอาออกซะ หัวหน้า รถมาพอดี เคลียร์อยู่บ่ เคลียร์เนี่ยได้อีกที่ได้ขอว่าเว้ยเราก็สิเคลียร์อยู่เว้ย แนวเคลียร์เขาก็ให้มันอยู่ไหม โอ้ยได้เบิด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 ให้ลูกพี่ เออแม่นความเจ้าขึ้นไปซะ บ่เบิดดอก นั่นละ จงไว้เห็นหยังแล้วว่าจงไว้เกี่ยวขึ้นเมื่อตัวนี้แล้วว่าซั่น โอ้ เสียงเร้าใจดีขนาดครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเสียงฮ้องๆ เสียงเหิงๆ มีเงินก็ซื้อซะพี่น้อง ข่อยบ่มีเงินข่อยก็บ่มีอยู่ ว่าบ่มีเงินก็บ่แม่น บ่หลายนะ บ่พอสิได้ซื้อของเพิ่นดอก อาศัยเบิ่งของเขานั่นล่ะ โอ้ คันแท้ลาวก็สั้นวันหน้ามาจอบ จะบ่กล้าย่างเว้ย ย้านตก อาจจะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปเทซะก่อนครับ เฮ้ย ลาวบ่ทันมัดแพอยู่เด้
เกี่ยวรอบ 700